เฮ้ยพี่ผมต้องดับไฟ พี่ดูข้างหน้า นี่ผมบอกแล้วมันเป็นสีเขียวตังอ่อน เฮ้ย มันเป็นเปลวนะพี่ เฮ้ยนั่น นี่ไงนี่ไงนี่ไง บอกแล้วที่นี่น่ากลัวกว่าเมื่อคืนสาธุ พี่ได้ยินไหมครับเขาเป็นการพูดคุย ผมอุทิศบุญให้นะกุมาร มันรกแล้วใช่ไหมล่ะวันนี้มีใครขึ้นมาไงไม่มีใครมาทำความสะอาดไง คือเยอะมาก เฮ้ย กัดกูแม่งลูกกูจะขึ้นมาได้ป่าวะเนี่ย ดู ไม่ได้แล้วไม่ใช่สิ่งนี้ไม่ใช่แล้วอย่างนี้กูก็หลอนดิเฮ้ยพี่เดี๋ยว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 ไปดิ ลื่นลื่น ไม่อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่เป็นเพื่อนกันก็ได้เว้ย เดี๋ยวโอ้ยลื่นลื่นอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน เฮ้ย เป็นสบายสีเขียวที่ ลงมาเดินมาเลย อยู่เป็นเพื่อนกันก็ได้ เสียงเด็กหัวเราะ กุมารเอ้ย อย่าหัวเราะแบบนี้ เหมือนเขาสะใจผมอะหรือเขาสนุกอะ กับที่ผมโดนผีหลอก เฮ้ย เสียง เฮ้ย สาธุ สาธุเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าแม่งูพญางู โอ้เสียงนี้ผมไม่ไว้ใจพี่ผมมาดีนะครับ กูลั่นเขาเลยเหี้ย นู่นเอ้า เมื่อกี้เหมือนมันเป็นตัว หนักๆที่ลงมาจากเลื่อยดีกว่าลงมาจากกิ่งไม้ เมื่อกี้เนี่ยโยบยวบไปหมดเลยพี่ เฮ้ย เฮ้ยเจ๊ไม่ได้ ตกเหว แม่ผีสาง หรือจะเป็นงูหรือพญางู มึงเป็นคนพูดเองไงเจ๋งความอาถรรพ์ความแปลกความอะไรให้พบไปเจอให้สัมผัสอ่ะ เมื่อกี้เป็นสบายเขียว ร่างดำแต่ผม พุ่มไม้มันยวบเหมือนน้ำหนักตัวอะไรเลื้อยก็คือเหมือนเราเห็นงูปกติที่เลื้อยลงมาแต่นี่มันยวบเยอะมาก เฮ้ย เดี๋ยวนะครับ โอ้ยนี่ก็งูเฮ้ย กลัวเว้ยเฮ้ยสติ เฮ้ยพี่พี่ นี่งานนะพี่ดู พี่ดูพุ่มไม้ รวบหมดเลย กูจะเรียกขึ้นมาดีหรือเปล่าวะ ฮะ นะ ห้าพันสี่ร้อยคนขอกะขยับมาที่เพจผีหิ้วหวีเพจผีหิ้วหวี ครับ เฮ้ยอะไร เฮ้ย เสียงใครอ่ะ เสียงใคร เฮ้ย พ่อ ครับ พ่อ ครับอยู่ข้างในเหรอ พ่อเลือกด้วยเราไปเฮ้ย เห็นไฟพ่อไหม พ่ออยู่ไหน อยู่กลางถ้ำเนี่ยเห็นไฟไหม ไม่เห็นอะไรเลยว่ามันจะเอาไป เฮ้ยเฮ้ย แต่นะพี่นะ ผมไม่รู้ครับใครอยู่ข้างในเฮ้ย
กูขอ
ผมไม่ให้ เฮ้ย เอ้ามันกล้องดับอ่ะ หืม เป็น ลูกผมมีสติและลูกผมจิตแข็ง หืม มึงไปวะ อย่าไป ไป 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 รับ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 ไปรับรับไปกู รับ รับวิ่งมาตามแผงพ่อดิตามแผงพ่อดิ กัด พ่อ วิ่งมาตามแผงพ่อดิ
เมื่อไรเมื่อไรมาพ่อช่วยด้วย
พ่อได้ยินเสียงพ่อได้ยินเสียงได้ยินเสียงเขาหมดเลย
ก็มองไม่เห็นพ่อก็มองไม่เห็นอะไรเลย
วะ เฮ้ย อะไรวะ กูไม่ให้ กูไม่ให้ มันมีรอยเลื้อยใหญ่ๆด้วยข้างใน เฮ้ย ประตูปิด พี่ ผมเห็นแสงจากในนี้ นั่น นั่น ไอ้กัด
พ่อ
เฮ้ย
พ่อช่วยกันด้วย
กัด กัด เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย
พ่อ พ่อพ่ออยู่ตรงไหนช่วยกันด้วย มันจะเอากันไปพ่อ
กัดกัดกัด
เอากันไป
กัดได้ยินเสียงพ่อไหมตอนนี้
ช่วยกันด้วย
เฮ้ยใช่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 อยู่ตรงนี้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 
มองไม่เห็นอะไรเลย
อยู่ตรงนี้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 โอ้พี่มันเข้าไปไม่ได้เลยขนาดเข้าไปนั้นสัญญาณหายเลย เสียงนกแสกมา กัดวิ่ง วิ่ง วิ่งเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง เดี๋ยวไฟพ่อไม่มี วิ่ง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 กัดกัดเดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนเดี๋ยวเลื่อนรอพ่อก่อน กัด ถือกล้องไว้ เฮ้ย เฮ้ย พอปิดประตูแล้วไม่เป็นไร เฮ้ยเขาเดินทะลุกระจกมาจังไงวะ พี่ พี่ เขาเดินวนอยู่ตรงเนี้ย อืม อืม กัดอยู่เฉย ผมไม่รู้เลยถ้าพญานาคข้างในมีทั้งดำทั้งเขียวทั้งเงินทั้งทองมีหมดเลย โอนะครับมาให้ดูวิดีโอครับมาที่เพจอีปอบแดกดากอีปอบแดกดากพี่นะมาที่เพจอีปอบแดกดากอีปอบหลายๆคนไม่รู้ว่านึกได้หรือยังนะพี่นะที่เราเจอวันนั้น ผมยังไม่บอกผมครับ มาใหญ่ๆเลยเฮ้ย แล้วแม่งลก หึ หึ ข้างหลังก็เสียว นึกได้แล้วค่ะ เราเจอพญานาคในถ้ำเห็นเป็นพญานาคเลยที่เลื้อยอยู่เป็นหางสะบัดใช่ไหมพี่นั่นแหละพี่เมื่อสามปีที่แล้วที่เราเจอกัน นั่นคือความอัศจรรย์ พี่เฮ้ยเสียงเสียงงู แม่ ลูกมาดีนะครับ มายนบารมีมาสัมผัสเรื่องราวความอาถรรพ์ อย่าทำร้ายกันเด้อ เลยพี่ ที่เหมือนเขาเลื้อยลงมา ได้ยินไหม
ได้ยิน
สติ
เขาถามว่าพี่ไปไหน
ได้ยิน ระวังพี่เสียงขึ้นไป
โอ้โห
เสียงแบบโหยหวนเลย พี่ฟัง เป็นเสียงแบบหวนหวนเลยอะ
โอ้โห
ไป ไป ซ้ายเดินขึ้นไปดิเฮ้ย โห เฮ้ย กัด ไกลมากสูงมาก
สูง
นู่น นู่น
โอ้
พี่เหมือนเหมือนเลื้อยอะ ไป เฮ้ย ถอยลงมาเลย ถอยลงมาเลยถอยลงมาเลยถอยลงมาเลย
โอ้ย
มันเป็นลักษณะเสียงเหมือนลูกไฟแตก
เออแบบ
บูม แรงมาก ไป อะไรอย่าอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
เสียงหัวเราะอยู่บนต้นไม้ นะ
พ่อได้ยิน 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 บนต้นไม้นี่แหละ
พ่อ
เฮ้ย
เฮ้ย
กัดอยู่เฉย
เฮ้ย
อยู่เฉยนะห้ามวิ่งเด็ดขาดนะ เออนะตัวใหญ่เคลียร์ไปมัน กัด ซ้ายมือ มานี่มานี่
รอด้วยดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นซ้ายมือไหมเมื่อกี้นี้ นั่น
เสียงขู่
งู งู
เฮ้ย
งู เฮ้ยกัดลงมานี่ เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ยพี่เดี๋ยวผมเหวอเลย
มีว่ะ
ดีนะผมหันไปเห็นซ้าย
อยู่อ่ะ
ไหนพอซูมอยู่ เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เป็นร่างแบบลอย
ร่างมันเยอะ
พี่ ลอย ลอยเรื่อยๆ กูไม่รู้เลยทีนี้ อย่าขานเด็ดขาดเสียงชื่อเรา งูที่ไหนจะมาฉกคอ
เมื่อกี้มันมีงูฉกคอ มันฉกตรงนี้เลย
เสียงผู้หญิงแก่
เฮ้ย
โอ้ สัมมาสัมพุทธัสสะ กัดดูข้างใน
พ่อ
พี่ พี่ ทำไมสิ
เหมือนข้างล่างมันเป็นลักษณะเหมือนลำตัวของงู
ใช่ไหม ดูดิ เฮ้ยการถอยไม่ได้การถอยหาพ่อหาพ่อหาพ่อ ดูดูดูข้างในรูปปั้น พี่ครับ
เฮ้ย
พี่ดูรูปปั้นนี่คือรูปปั้น ชุดเขียวผมยาว ก็ที่เราเจอนี่ ที่เขาเรียกเราอะเรียกกัด
ใช่เลย
กัด ใช่ไหม
ใช่
พี่เป็นรูปปั้น
พ่อ
กัดมาใกล้ๆพ่อเลยเป็นเสียงเรียกเราเลย เป็นเสียงเรียกชื่อเราเลย
ใช่
แล้วเสียงเขาออกมาจากกระจกได้ไงออกมาอย่างชัดเลย
มันเป็นกระจกโอ้โหใช่เลย
เฮ้ย เฮ้ย พี่
โอ้โห
เฮ้ย กู สิ่งที่เราเห็นแกยืนอยู่หรือตั้งเจอแชร์เปิดสาธารณกำลังใจเฮ้ยกัด
ใจให้เราแล้วครับช่วย กราบขอแรงใจ ข้างในมันเป็นถ้ำเหรอ
อยู่เฉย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  บางสิ่งบางอย่าง อย่างที่บอกกลัวได้อยู่ได้ กลัวแล้วต้องอยู่ให้ได้ มันอาจจะไม่ได้เห็นอะไร เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยอะไร ไอ้กัดจะไปอยู่ไหน เฮ้ย กัดเดียว กันกันเดี๋ยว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 น้ำมันเดินเข้าไปช่วย
กันพ่อดิ
กันกันกันอยู่สติ
ไปไปอย่า พ่อ พ่ออยู่ไหน
กัด กัด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่เฉยๆนะอย่าวิ่งอย่าวิ่งไปไหนตั้ง สาธุเด้อ หลวงปู่ทวด เฮ้ย หรือข้างหลังถ้ำนั้นเฮ้ยเดี๋ยวก็อย่าชุดเขียว สาธุหลวงปู่ทวดสาธุปกปักรักษาคุ้มครองลูก ไอ้กัดเสียงอย่างเงียบแต่ตั้งสติดิลูกเอ้ย เฮ้ยอย่างเงียบเสียงนะพ่ออันตรายนะบอกไว้ก่อนแล้วอย่างเงียบเสียงตั้งสติ เดี๋ยว ผมไม่รู้ว่าแม่อะไรเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยในถ้ำนี้ กัด ไปไหนวะ เฮ้ย พี่ พี่เออ โอ้โห โอ้โห เสียงกัดอยู่ข้างในเสียงกัดอยู่ข้างใน กัดกัดกัดตั้งสติก่อน ไอ้เชี่ยเฮ้ยเฮ้ย การส่งเสียงไว้การส่งเสียงไว้ การส่งเสียงไว้ส่งเสียงไว้ส่งเสียงไว้กระตุ้นตัวเองให้มันมีสติ พี่เพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ ไอ้การหายไปไหน แล้วมันมีเสียงเอ่อเสียงอะไรมาคล้องดัง ทางเข้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมาที่เพจผีเล่นผีสองเพจผีเล่นผีสองนะครับ
เมื่อกี้มันเป็นดวงไฟสีแดงอะ
เห็นปะ ไหนเลยซูมดิ
เห็นเห็นเห็น
ซูมดินั่นไง ชัด รอยเลื้อยเดี๋ยวผมให้ดูรอยเลื้อยด้วยพี่ โห เดี๋ยวผมจะให้ดูเอาตั้งกล้องไว้ โห
เฮ้ย
ผ้าเบลเลอเลย
เฮ้ย
นะมายืนมุมพ่อดิ
นี่ เฮ้ยเสียง
เป็นรอยเลื้อย
พี่ดูนี่นะครับ
เดี๋ยวพี่ดูพี่จะเข้าใจ เสียง
นี่ มันเป็นคราบ
แล้วพี่ดู เป็นคราบที่ติดแน่นเลยนะครับ
ที่นี่นี่ คราบที่ติดแน่นเลยเห็นไหมพี่มันไม่ใช่คราบใหม่ และมันเป็นดิน ซึ่ง พี่ดูนะครับ นี่
นี่รอยใหญ่เลยพี่
ผมพยายามจะส่องสะท้อนให้มันเห็นชัด เท่าที่จะชัดได้ นี่
นี่
เดี๋ยวนะ
พี่อันนี้เป็นคราบจริงๆเลย
นี่ ผมพยายามหาองศาของแสง
นี่ ข้าได้ยินเสียงเลยไหม
ได้ยินครับ
นี่พี่ เสียง
เสียงใหญ่ๆผู้ชายใหญ่ด้วย
เป็นรอยเลื้อยมานี่เลยนี่ นี่
อืม
นี่ พี่
ใหญ่มาก
รอยใหญ่มาก
เห็นไหมครับ
อะไร เสียงใหญ่ๆ
พี่ดู
มาจากทางนี้
ข้างในในที่เจอไอ้กัดอะองค์พ่อปู่ล้มลงไปแล้วพังหักแล้ว นี่พี่
และองค์พญานาคล้มไปหมดแล้ว
เฮ้ย ใช่นี้ไหมที่เห็นนะ
ใช่ครับ
ใช่รูปร่างแบบนี้ไหม
ใช่ครับ
แสงสีแดงลอดช่องประตูมานั่น
เนาะ
นู่น เฮ้ย กัด กัดแกวนอยู่หน้าประตูเหรอ เฮ้ย เหมือนหัวชูขึ้นน่ะ
เออ
ผมก็อยากจะขอโชคขอเลขนะพี่เพราะจะใกล้วันที่สิบหกแล้วครับ พี่ได้ยินไหมครับ แล้วเหมือนเขา ขยับ นั่น
เฮ้ย
กัดอย่าวิ่งนะเราอยู่ตรงนี้ ตั้งจิตให้บริสุทธิ์ สาธุเด้อพ่อปู่ หากลูกลูกมีบุญวาสนานะ ลูกมาด้วยจิตที่บริสุทธิ์มาทำงานมาสัมผัสมา มาพิสูจน์ก็ขอให้หากมีบุญวาสนาร่วมกันให้ได้โชค ตรงนี้ และให้เข้าใจว่าลูกมาดีลูกจะ ตั้งองค์พ่อปู่ขึ้นกลับมาให้ตั้งงาเหมือนเดิม สาธุ เพราะผมเติมน้ำในบ่อพญานาคที่บ้านอยู่ตลอดผมครับเติมให้เต็มอยู่ตลอดกราบไหว้อยู่ตลอด เฮ้ยโอ้
โอ้
ลูกกระตา
เอ้ยพ่อ
ลูกกระตา
ใช่
สองดวงเลย
ออกพรรษาแล้วโอ้
สาธุเด้อครับเดี๋ยวผมก็ได้มาพอดีเด้อผมมาดีเด้อครับ แต่เมื่อกี้มันมีร่างผู้ชายที่ผมเห็นตอนที่เขายืนอยู่ตรงตอนแรก แต่เมื่อกี้เขาเดินมา เขามาปิดประตูตรงนี้ เขามาปิดประตูนี้ ดวงไฟ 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 เฮ้ย อย่านะครับผมมาดีครับ ผมไม่ได้มาทำอะไรไม่ดีนะครับ เฮ้ย พ่อ มันมีร่างผู้ชายอยู่ตรงนี้ โอ้ยฉันก็ซูมไม่เป็น เมื่อกี้มันมีร่างผู้ชายอยู่ตรงนี้ เนี่ย โอ้ยสติไม่เป็นสุขแล้วครับ โอ้ย ระแวงไปเบิดแล้ว
เฮ้ย
พี่
โอ้โห
ผมไม่ตกใจได้ไงอะ แล้วพี่ดูไปเรื่อยๆ
เฮ้ยพี่ เฮ้ย
เป็นคราบเลื้อยแบบ
ผม
ใหม่เลยนี่
ไม่รู้ว่าเลื้อยลงหรือเลื้อยขึ้น พี่ นี่
โอ้ อยากจะวิ่งมาเลย
พี่ดูที่กล้อง โอ้ยพ่อปู่ถ้าอยากให้ลูกบูรณะ จัดตั้งองค์พ่อปู่ตั้งมาตั้งงาเหมือนเดิมให้โชคให้เลขลูกให้ลูกมีบุญมีบารมีมีวาสนาเด้อจะได้ช่วยกัน โอ้ยพี่เอ้ยดูรอย อือทีนี้ชัดกว่าเดิมอีก นู่น โอ
อือหือ้
สุดยอด โอ้ โอ้ โอ้
ไปตรงนู้นพอดีพี่
โอ้เป็นรอยมานี่เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะครับโอ้ยไม่กล้าเหยียบรอย
แล้วพี่เคยดูอะไรนะครับมันมีอะไรแปลกกว่านี้
เนี่ยคือองค์พ่อปู่ล้มหักหมดแล้ว ผมจะบูรณะทำใหม่ให้ขึ้นมาตั้งงาให้คนมากราบไหว้นะปู่นะ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลย ก็โดนบันดาลให้มีโชคมีดวงให้ถูกรางวัลใหญ่ๆรางวัลที่หนึ่งนะปู่นะ
ที่บ้านผมก็มีพ่อปู่แม่ย่าอยู่ที่หิ้งพระกราบไหว้
ลูกก็ลำบากทำงานมานานแล้ว
เติมน้ำในบ่ออยู่ตลอดผมครับ
เพื่อครอบครัวเพื่อบริวารเพื่อน้องๆหลายๆคนทีมงานก็ให้มีโชคมีสิ่งดีๆเข้ามานะปู่นะ โอ้ยขนลุก อะไร เดี๋ยวนะปู่ แปดหนึ่งเหรอ
อันนี้เป็นแค่ผมอันนี้เฉยเดี๋ยวต้องดูเรื่อยๆพี่
ยังไงก็ให้ลูกมีบุญวาสนามีโชคมีดวงใหญ่ๆเขาสักที ได้ ไม่ต้องลำบาก จะได้มาทำมาตั้ง องค์พ่อปู่ให้กลับมาสง่าเหมือนเดิม เพื่อให้คนมากราบไหว้นะปู่นะ
ช่วยกดถูกใจที่เราปักหมุดด้วยพี่นะแอดไลน์เพื่อนๆเข้าไปสมัครผู้ใหญ่ใจะดีแล้วนะครับ
สาธุเด้อ
เดี๋ยวพี่ดูพร้อมกัน พี่จะ ยิ่งดูนานๆพี่จะเห็นว่าชัดมาก
อือพี่แสง เฮ้ย พี่เมื่อกี้พี่เห็นแสงไหมครับ แปด สี่แปด ฮะ สี่ แปด
พี่ดู
สามสี่แปด สี่แปดสาม
แต่ว่าพี่เชื่อในตาพี่เอาเองนะพี่นะไอ้ผมก็พูดในมุมที่ผมเห็นเฉย
เดี๋ยวนะพี่นะ เมื่อกี้มีแสง พี่พี่เห็นลำแสงใช่ไหมครับผมไม่วิ่งไปไหนพี่นะผมมาขอโชค
ตัวใหญ่เลยพี่เห็นไหมครับ
ให้ลูกได้เห็นชัดได้ไหมครับปู่ เฮ้ยพี่ลำแสง เมื่อกี้มีลำแสงออกมา สาธุเด้อปู่
อืม
โอ้
มีเสียงถามว่ามึงมาทำอะไร
ผมมาดีครับ
อย่าลืมนะ
สาธุเด้อ
เห็นไหมพี่
สี่แปดสาม สี่แปดสามสี่สามแปดสามสี่แปด สา
แต่สิ่งตรงนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลพี่
พี่ พี่ดูลำแสงที่ตัวดิ
เราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าเราเห็นแบบนี้เราก็พูดแบบนี้เฉย เราก็ไม่ได้รู้หรอกครับว่าทุกสิ่งอย่างจะเป็นยังไงก็ขอให้เรามีโชคมีบุญวาสนา
พี่
ให้ได้มีโชคมีดวงเขาเถอะ
ผมจะมาตั้ง
เราจะได้มาตั้งพ่อปู่ให้กัน
บูรณะ ร่างองค์พ่อปู่ให้ตั้งง่าเหมือนเดิมเพื่อให้มีคนมากราบไหว้มาสักการะขอให้ลูกให้ทุกคนมีโชคมีดวงมีบุญวาสนาถูกรางวัลใหญ่เด้อถูกรางวัลที่หนึ่งนะปู่เด้อ สี่แปดสามสามสี่แปด ขอให้ โอ้ สามสี่แปดอ้าวสาธุเด้อ
อยู่ที่แต่ละคนเห็นนะพี่นะผมพูดในมุมของผมเฉยๆนะพี่เนาะ
สีเขียว เดี๋ยวนะพี่นะองค์ปู่สีเขียวครับ แล้วก็มีแสงสีแดงที่ลำตัว แล้วก็เมื่อกี้เป็นแสงสีแดงขึ้นตามลำตัวแล้วมีเสียงมึงมาทำอะไร ผมก็มาขอโชคกันเลย ลูกแก้วไปไหนแล้วไม่รู้ เออ เฮ้ย สาธุสาธุเด้อ นี่พี่
นี่แหละพี่ที่ผมอยากให้ดูนะพี่นะ